ภาพที่ทุกคนเห็นตอนนี้ก็คือการฝึกอย่างหนึ่งของนักบินนะคะ ใครที่อยากจะเป็นนักบินแล้วก็ต้องเจอเรื่องราวแบบนี้แน่นอน เรื่องราวที่เกิดขึ้นในวิดีโอคืออะไร ก็คือว่าตอนนี้นะคะทุกคนในวิดีโอนะคะ ยกเว้นเพื่อนหญิงคนนี้นะคะ ที่กำลังถ่ายวิดีโออยู่เนี่ยกำลังอยู่ในห้องห้องหนึ่งที่เรียกว่า Hyperbaric Chamber นะคะ ในห้องห้องนี้จะมีการเอาอากาศข้างในนะคะ ออกไป ให้มันเหลืออากาศที่เบาบางมาก เสมือนกับว่าตอนนี้เรากำลังบินอยู่ที่บนฟ้านะคะ ความสูงแบบประมาณ สองหมื่น ฟุตเลยทีเดียว สิ่งที่เกิดขึ้นเวลาที่เราอยู่ในสภาวะแวดล้อมแบบนั้นก็คืออากาศนะคะ มันจะเบาบางมาก เราจะมีเวลาในการครองสติที่เหลือน้อยกว่าปกตินะคะ ถามว่าเหลือน้อยแค่ไหนก็ขึ้นกับความสูงและขึ้นกับแต่ละคนนะคะ สังเกตได้ว่าตอนนี้ทุกคนในวิดีโอนะคะ ยกเว้นหญิงใส่หน้ากากออกซิเจนกันหมดแล้ว นั่นเป็นเพราะว่าหญิงยังคงสามารถจะครองสติอยู่ได้นะคะตอนที่เราฝึกแบบนี้ไม่ใช่ว่าเราจะมาแข่งกันนะคะว่าใครอยู่ได้นานที่สุดแต่วัตถุประสงค์ของการฝึกก็คือให้พวกเรานะคะได้รับรู้ว่าถ้ามีเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นนะคะ เราจะมีอาการอย่างไรบ้างก่อนที่จะมีอาการพร่องออกซิเจนหรือว่าไฮพ็อกเซียเกิดขึ้น แต่เรื่องราวแบบนั้นค่ะมันจะไม่เกิดขึ้นในสภาวะปกติเพราะว่า บนเครื่องบินเนี่ยเวลาที่เราบินอยู่ที่ความสูงที่สูงมากๆเนี่ยมันก็จะมีการปรับความดันแล้วก็ปรับเรื่องของอากาศอยู่แล้วนะคะ เราสามารถที่จะใช้ชีวิตได้ตามปกติ เพราะว่าความสูงที่เขาปรับเอาไว้นะคะ จะต่ำกว่ายอดดอยอินทนนท์ซึ่งทุกคนก็ใช้ชีวิตได้ตามปกติใช่ไหมคะ ที่เราต้องฝึกกันเพราะว่าเป็นกรณีฉุกเฉินค่ะ กรณีที่มันเกิดมีปัญหาเกี่ยวข้องกับการปรับเรื่องของระบบอากาศนะคะ นักบินเนี่ยจะได้รู้ตัวก่อนแล้วก็แก้ไขได้ทันนะคะ การแก้ไขในกรณีนี้ที่ง่ายมากๆเลยก็คือปล่อยหน้ากากออกซิเจนให้กับทุกคนใช้ค่ะ รวมถึงนักบินด้วยนะ แล้วเราจะรีบเอาเครื่องบินเนี่ยแหละค่ะ ที่อยู่ความสูงที่สูงสูงเนี่ยมาอยู่ในระดับเพดานบินที่ทุกคนสามารถหายใจได้ด้วยตัวเอง ถ้าไม่มีปัญหาเรื่องของภูเขาสูงๆนะคะ เราจะมาอยู่ที่ความสูงประมาณ หนึ่งหมื่น ฟุต ได้ยินแบบนี้แล้ว มีใครอยากจะเข้าห้อง Hyperbaric Chamber อันนี้บ้าง?